สวัสดีค่ะ Good evening นะคะ สาวร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะ พ้อกันตอนแลง มาคุยกันเล่นเนาะ วันนี้วันหวยออก ถูกหวยกันบ่คะ <laughs> แม่บ้านมีข่าวดี แม่บ้านถืกอยู่สองบ้าน <laughs> อุ้ย มาเด้อคนเอ้ย สาธุ ว่าซั่นเถาะ เอาสาธุ ยกสูงๆ ก่อน ยกข้ามหัวก่อน สาธุ แม่บ้านก็ มันเป็นเรื่อง ให้ว่าปาฏิหาริย์หรือเป็นเรื่องบังเอิญก็อาจสิว่าได้นะ แต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คันผู้ใดบ่มักบ่นี่ก็ข้ามไปบ่ว่ากันเนาะ เว้าเรื่องพญานาค เว้าเรื่องป่าคำชะโนดเนาะ แม่บ้านก็ฟังเรื่องนี้มาดูมานั่นมานี่ดูแล้ว ถามว่าเชื่อบ่ มันอยู่เมืองไทยมันก็มีความเชื่อหลายอยู่ พอมาอยู่นี่แล้วมันก็ห่างหายเนาะ ห่างหายจากการไปทำบุญไปนั่นไปนี่ แต่ว่าก็ได้ฟังข่าวดูๆ ก็มี ก็เชื่อแหน่ บ่เชื่อแหน่ ก็บ่ได้ลบหลู่นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป แต่ว่าในใจนั่นก็อยากนี่อยู่ กลัวแม่บ้านสิคิดย้านว่า คันว่านี่ที่แม่บ้านเคยเห็น ไปวัดอยู่นี่ล่ะ วัดอยู่พลีมัธนี่ล่ะ เพิ่นจัดงานบุญจั่งซี้ล่ะ บาดนี้ มีคนมารำถวาย รำถวายบวงสรวงจั่งซี้ล่ะ รำพญานาค บาดอยู่ซื่อๆ ยายอันหนึ่ง ลาวก็ลุกขึ้นฟ้อนแอฟ้อนแอ่นฟ้อนจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ แม่บ้านก็ ฮ้าย คันว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นต้องไปลุกขึ้นฟ้อนจั่งซี้อยู่บ่ แม่บ้านเลยคิดจั่งซี้ แม่บ้านคิดย้านนะ ย้านผู้ใดมาทวงว่าเป็นลูกเป็นหลาน แต่ว่าก็อยาก คันเป็นลูกเป็นหลาน คันค้ำคือคูณกันก็อยากเป็นอยู่ล่ะ แม่บ้านก็ฟังมาหลายเรื่อง ฟังเรื่องนี่ล่ะ ป่าคำชะโนดนี่ล่ะ บาดนี้มามีเรื่องของคุณแจ็ควางมื้อคืนวันอาทิตย์ แม่บ้านก็ฟังที่ว่าป่าอาถรรพ์ในตำนานบ่ ใน The Ghost ก่อนหน้านั้นแม่บ้านก็ฟังของเรื่องสาวอีหยังอยู่ เว้าเรื่องนี่ล่ะ เว้าเรื่องนี่ล่ะ ละบาดนี้ก็มาเรื่องของคุณเตนี่ล่ะ เว้าเรื่องนี่ล่ะ ลาวว่าลาวพาแม่ไปเฮ็ดบุญ แต่ว่าลาวบ่มีจิตศรัทธาแหม ลาวแบบลาวบ่เชื่อ ลาวบ่เชื่อในสิ่งที่เขาเจ้าว่าคนอันนี้จั่งซี้นะ บาดลาวก็เห็นปาฏิหาริย์หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้น เฮ็ดให้ลาวต้องเชื่อ แล้วก็ไปขอขมา จั่งซั้นจั่งซี้นะ บาดนี้แม่บ้านก็ฟังเบิ่ง แม่บ้านก็นั่งคิดเนาะ โอ้ย จะมา สมาบ่มีเงินแท้ <laughs> อย่าถามเด้อว่าเมียฝรั่งเฮ็ดงานได้เงินไปเฮ็ดอีหยัง แม่บ้านก็ เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดสิถืกเลขเนาะ คิดใส่ปู่เด้อบาด เห็นเขาว่าจั่งซี้ก็ เอ้า ปู่ คันวาสนามีอีหลีนั่น ส่ำเงินสิซื้อนี่ล่ะ ก็ให้มันถืกซะ ว่าซั่น จักแต่ว่าจักสิซื้อเลขหยัง ว่าซั่น เขาบ่ฝัน บาดนี้เลยก้มลงเบิ่งอยู่ในมือถือ เพราะว่าฟังเรื่องป่าคำชะโนด ว่าซั่น ว่าวัดอยู่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 64 หมู่ 11 ว่าซั่น แม่บ้านก็ เออ สิซื้อเลขหยังดีวะ สิซื้อ เอ้ บ่เอา บ่ ส่วนมากมันบ่ออกนะเลขหมู่ว่าซั่น มันสิออกเลขบ้านว่าซั่น แม่บ้านก็เลยซื้อ 6446 ตัวละ 2 ปอนด์ เลขบนเลขล่าง ถ้ามันสิถืกก็ถืกตั๊ว คันซื้อหลายกว่านี้ก็สิบ่มีเงิน ซื้อไว้พอแต่ฟัง ถืกอีหลี จนขนคิงลุก <laughs> แม่บ้านก็ โอ้ย สาธุ ยกขึ้นข้ามหัว สาธุ วาสนาได้อีหลี เดี๋ยวแม่บ้านก็คิดในใจอยู่ว่า เออ คันมีบุญวาสนาอีหลี คันได้กลับไปเมืองไทยปีหน้าปีฮื้อ ก็ขอให้ได้ไปไหว้จั่งซี้นะ ได้ไปไหว้ไปเฮ็ดบุญนำ เพราะว่าก็บ่รู้เรื่องจั่งซี้ เรื่องแนวจั่งซี้นี่บอกบ่ถูกดอกค่ะ เพราะว่าคันเฮามีบุญมีวาสนาอีหลี มันก็คงสิได้ อันนี้เว้าเรื่องความเชื่อเนาะ เอาแม่บ้านเว้าอีกเรื่องหนึ่งก่อน ตอนหน้านั้นเนาะ บ้านที่อยู่พัทยา ที่ปัจจุบันนี้ที่พ่อกับแม่ลาวอยู่ พ่อบ้านลาวซื้อนะ ตอนนั้นลาวซื้อหุ้นกับหมู่ลาวอยู่สามคน บาดพอหมู่ได้เมียก็ซื้อหุ้นออก ก็เหลือลาวกับหมู่อีกสองคน ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าสิซื้อ สิมีบ้านอยู่บ่ หรือสิขายแบ่งเงินกัน แม่บ้านก็เลยว่า อู้ แม่บ้านอยากได้บ้าน ตอนนั้นพ่อบ้านลาวว่าลาวบ่อยากซื้อต่อจากหมู่ ลาวบอกว่าลาวอยากขาย แม่บ้านอยากได้ไว้ แต่ว่าก็บ่กล้าเว้า <laughs> บ่กล้าเว้ากับแฟน เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีเงินมีหยัง แบบว่าก็ซื้อก็เป็นเงินลาวจั่งซี้นะ แต่แม่บ้านก็เว้าเกริ่นๆ ก่อนว่าแม่บ้านอยากได้ไว้อยู่ บ่อยากขาย บ่อยากอันนี้ อยากให้ลาวซื้อต่อจากหมู่ บาดนี้เบิ่งให้พ่อหมอ <laughs> พ่อหมอประจำบ้าน พ่อใหญ่สุบิน ลาวเลยบอกว่า คันอยากได้บ้านหลังนี้มาเป็นบ้านเฮา บ้านเจ้าของนี่ ให้มาขึ้นเอาวันจันทร์ว่าซั่น ให้มาขึ้น หมายถึงว่าให้มาจากอังกฤษ ให้มาขึ้นนอน ให้มาวันจันทร์ วันจันทร์ตอนใดก็ได้ ให้มาหาฮอดบ้าน ให้ขึ้นบ้านวันจันทร์ แม่บ้านเลยว่าสิไปจั่งใด สิขึ้นบ้านวันจันทร์จั่งใด บินก็บินวันเสาร์ เพราะว่าสิบินวันเสาร์กลางคืน ก็สิฮอดเมืองไทยวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า ก็สิฮอดวันอาทิตย์ยามมื้อแลงจั่งซี้นะ บ่แม่นยามมื้อเช้า แล้วสิไปบอกแฟนว่าจั่งใดว่าบ่ให้กลับบ้านอยู่พัทยา ให้ไปนอนอยู่โรงแรมก่อน สิเฮ็ดจั่งใดสิบอกลาวได้ เพราะว่าแฟนแม่บ้านลาวบ่แม่นคนเชื่อแนวจั่งซี้จั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลย มันเป็นจั่งบุญเป็นวาสนา พอไปฮอดสนามบินฮีทโธรว์ หว่างวันเสาร์ สิประมาณทุ่มหนึ่ง บอกว่า มีพายุเข้า มีพายุเข้าอยู่ไต้หวัน เครื่องบินมาบ่ได้ เขาเลยให้แม่บ้านกับครอบครัวนี่ กับคนหลายๆ คนน่ะไปนอนอยู่โรงแรมถ่า แล้วก็สิบินใหม่วันอาทิตย์ว่าซั่น ตอนนั้นลืมไปเลยเด้ แม่บ้านก็ลืมไปเลย ก็เฮ็ดให้เครื่องบินได้ดีเลย์ มาบ่ได้ ต้องบินวันอาทิตย์ บาดนี้พอได้บินวันอาทิตย์ มันก็ไปฮอดเมืองไทยวันจันทร์พอดี ก็เป็นการไปขึ้นบ้านอยู่วันจันทร์ อะไรมันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะมาก แม้แต่ฤกษ์แต่งงานอยู่เมืองไทย พ่อหมอสุบินผู้นี้ล่ะ <laughs> เพิ่นบอกว่า ให้ไปแต่งเดือน 7 ว่าซั่น แม่บ้านว่า โอ้ย สิไปบอกแฟนจั่งใด เพราะว่าแม่บ้านมาแต่งงานอยู่อังกฤษก่อน แล้วค่อยสิกลับไปแต่งงานอยู่เมืองไทย แต่เพิ่นว่าคันแต่งเอาฤกษ์อยู่ เอายามอยู่เมืองไทยนี่ ให้แต่งอันเดือน 7 ว่าซั่น แม่บ้านแล้วว่าสิไปบอกแฟนว่าจั่งใดว่า เพราะว่าลาวนี่คันเดือนใดว่างลาวค่อยสิได้กลับเมืองไทยจั่งซี้นะ แม่ก็โทรมาว่าบอก แม่ก็เว้าสู่ฟังนะ ก็เลยบอกว่าเอาจั่งซี้ซะแม่ ฮอดเดือนใดให้ได้กลับก็เอาเดือนนั้นล่ะเนาะ มันเฮ็ดจั่งใด ปิวสิบอกลาวว่าจั่งใดล่ะ แต่งเอาฤกษ์เอายาม <laughs> เอาไปมาได้กลับไป ได้ไปกลับไปเดือน 7 อีหลี ได้ไปแต่งกันอยู่เดือน 7 อีหลี อะไรกับ คันมันเป็นบุญวาสนา มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ หลายๆ เรื่องเลยเด้ที่มันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะ ที่เกิดขึ้นนี่นะ แม่บ้านเชื่อเรื่องดวงนะคะ แม่บ้านเชื่อเรื่องดวง เรื่องโชค เรื่องลาภ เรื่องอันนี้แม่บ้านก็เชื่อคือกัน ตอนแรกก็เพิ่นมีอะไรเฮ็ดให้เฮาเห็นนะ จึงแม่บ้านอธิษฐานในใจว่าคันมันแม่น คันมันมีนี่ มันก็ต้องถืกล่ะ ซื้อส่ำนี้มันสิถืก มันก็สิถืก มันก็ถืกอีหลีจั่งซี้นะ ไปมาแม่บ้านสิอธิษฐานดีๆ เว้าดีๆ นำเพิ่นเอาดอกบาดนี้ เอานะคะ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ชีโชคดีค่ะ ก็ฮอมก็ได้เงินเข้า ได้หลายปานใดติ คันว่าถืก 2 ปอนด์ ได้เงิน 130 นะคะ ได้เงิน 130 <laughs> แม่บ้าน เดี๋ยวแม่บ้านสิไปซื้อพิซซ่ามื้ออื่นออกมาเลี้ยงลูก เลี้ยงไทบ้าน <laughs> ไทบ้านไทช่องเจ้าของ เอา ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มารับฟังนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ คันผู้ใดบ่นี่ก็บ่ว่ากันเนาะ อันนี้แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ขอให้มีความสุขหลายๆ นะคะ มื้อหลังแม่บ้านสิมาคุยสู่ฟังใหม่ สวัสดีค่ะ